สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามทุกท่านนะขอฝากคลิปนี้ไปถึงพี่น้องนะทั้งเซียนพระพวกสะสมพระเครื่องนะพระบูชาทั้งหลายที่จองพระของตำรวจนะของตำรวจที่ผมสร้างนะครับ ท่านไม่ต้องห่วงนะเรื่องพระเก้านิ้วทุกองค์นะผมจะเซ็นชื่อให้ที่องค์พระเลยแล้วก็แถมด้วยอาจารย์ทรงเดชซึ่งเป็นผู้ช่วยผมนะและผมจะออกโฉนดให้ด้วยนะเป็นโฉนดกำกับพระท่านไม่ต้องห่วงสุดยอดนะโอ้โหแป๊บเดียวหมดเลยโอ้โหไม่กี่นาทีเองนะพระเก้านิ้วแป๊บเดียวหายวับไปกับตานะก็มีเหลือนวะนะที่ใช้เวลาหน่อยนะเพราะจำนวนมันมาก นะก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนนะที่ได้ร่วมบุญด้วยกันนะเงินนั้นไปซื้อเครื่องมือแพทย์เป็นหลักเลยนะฮะเครื่องมือแพทย์ให้กับตำรวจให้โรงพยาบาลตำรวจ ส่วน อีกส่วนหนึ่งนะไม่มากก็สำหรับ หอศิลป์ผมที่ผมสร้างอยู่ที่เชียงราย นะครับ ก็โอ้โห แสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับนะท่านไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับพระองค์เล็กนะที่ เป็นพระกิ่งเล็กๆทั้งหมดนะ มีใบเซอร์ออกให้นะแล้วท่านไม่ต้องห่วงนะให้มาให้ผมเซ็นไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนอยู่วัดอยู่วาขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนอยู่ห้องน้ำห้องท่าห้องส้วมปั๊มน้ำมันท่านเรียกผมได้เลยเรียกได้ทุกเมื่อผมไปงานไหนท่านเตรียมไปแล้วให้ผมเซ็นนะอย่าลืมเอาปากกาไปด้วย นะผมเซ็นให้ท่านแต่ผมจะพกปากกาไปด้วยเผื่อผมลืมท่านจะได้เอาปากกาท่านนะเซ็นนะผมเอาไปด้วยนะก็เซ็นเหมือนพระประธานยศบารมีภาคห้าผมก็เซ็นจนเดี๋ยวนี้ยังไม่จบเลยนะใครที่ขายก่อนจะต้องรีบวิ่งมาหาผม <laughs> แน่นอนพวกขายก่อนขายเขียวเนี่ยโอ้โหมาเลยนะได้พระปั๊บเนี่ยโอ้โหป่านนี้ขายเขียวไปแล้วมั้งใบจองนะคงราคาขึ้นกันพรวดพลาดพรวดพลาดนะก็ไม่เป็นไรฮะยินดีกับทุกท่านนะค้าขายทำไปนะจองได้ก็จะขายก็เรื่องของท่านไม่เกี่ยวกับผม <laughs> หากินเลี้ยงครอบครัวไป นะครับท่านไม่ต้องห่วงกังวลอะไรสบายๆนะเรื่องลายเซ็นนะท่านเจอผมเมื่อไหร่ก็ ก็ให้ผมเซ็นขายไปก่อนก็ได้นะไม่ต้องห่วงเจอผมก็ได้เซ็นอยู่ดีนะในใบเซอร์ทุกใบ นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านที่ร่วมบุญกันนะครับสวัสดีครับโชคดีมีสุขทุกท่านสวัสดีครับ